สวัสดีค่ะเพื่อนๆเย็นแล้วนะคะ เย็นแล้วเพื่อนๆได้อะไรทานข้าวคะ วันนี้ยายเล็กจะต้มกระดูก ต้มขาหมูนะคะ ต้มขาหมู ต้มขาหมูนะคะ ซื้อที่เขาแล่มาแล้วนะที่เขาแล่มาแล้วมีแต่เนื้อเนี่ยแบบนี้ค่ะ ต้ม พอดีหา วันนี้ทุกทีมีใบชะมวงเนาะ ว่าจะอยากต้มใบชะมวงอะค่ะ ทีนี้ไม่มีใบชะมวงเนาะ ก็เลย ต้มต้องใส่อันนี้ด้วยนะ เด็ด ทุกทีอะ ที่แมคโครจะมีใบชะมวงเนาะ วันนี้ไม่มีถาม ก็เดินหาไปหามาก็หาไม่เห็นก็เลยถามพนักงานพนักงานบอกว่าไม่มีเลยค่ะ ทุกที่ไม่เคยขาดนะ ทุกที่ไม่เคยขาด นะแมคโครอ่ะมีทุกอย่างเลยนะ แต่เนี้ยไม่มีนะคะ เพื่อนๆขา มาทานด้วยกันนะคะ ชอบทำทานเองอะเนาะแซ่บนะคะ ต้มขาหมูอย่าเพิ่งใส่เครื่องใส่อะไรนะคะ เราต้มให้มัน เอาก่อนแล้วก็ช้อนฟองออกนะคะ ดูบ่อยๆ อันนี้ใส่ทั้งใหญ่เลยกะว่าจะฉีกนะคะ ใส่เยอะๆจะได้เข้มข้นเนาะ เป็นกับแกล้มนะคะ มีฉันบ้างนะพี่ ให้ฉันมีสิทธิ์บ้างเป็นไร ถึงเป็นน้อยก็ไม่แปลกใช่ไหม เป็นยังที่มาปะมาปล่อยเป็นยังที่มาปะมาปล่อย ก็ทำไป ทำกับข้าวนะคะยังไม่เสร็จ ยังไม่ได้เสียบข้าวนะคะเดี๋ยวก็ ต้องก่อนเนาะต้องหุงก่อน ฟองเยอะนะคะเพื่อนๆ เวลาทำเราก็ช้อนออกให้หมดเลยนะคะช้อนออกให้หมด กิน เค้กกล้วยนะคะ เจ้าเนี้ยที่ทำที่แมคโครอร่อยมาก ยายเล็กก็ชอบเวลาไปแล้ว หรือนั่งรู้ไหมว่าเจ๊เล็กหาอะไรหาแว่นตาอยู่ตรงนี้ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ อันนี้อะไรคะ